เจ้าไปล้างหน้าไป
ถามกำนันว่าปลาเนี่ยไปขายเนี่ย
ปลานี่เลี้ยงไว้ขายหรือเลี้ยงไว้กินเองครับผม
ขายได้สักเท่าไหร่อะไร
เลี้ยงไว้ดูอะครับ
กำนันบอกไม่กิน
เลี้ยงไว้ดูแค่
ปลาอะไรที่เลี้ยงไว้ดูท่านผมถามบ้างไงนี่ <laughs> ดูผมเนี่ย
ก็จะมีปลาน้ำจืดทุกชนิด มีปลาน้ำจืดทุกชนิดเลยที่แต่ส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงไว้ดู เพราะถ้าจะขายถ้าประเมินราคาครูออสถามว่าประเมินราคาเท่าไหร่ก็บอกว่าถ้าอยากได้รถปิกอัพแล้วก็วิทย์ไปขายได้เลยน่าจะซื้อได้สักคันหนึ่ง แต่ถามว่ามันมีความสุขขนาดไหน อันนี้คือความสุขที่แท้จริง สามารถดูได้ทุกวันแล้วเรามีเงินเป็นสิบสิบล้านเราหาความสุขอย่างนี้ได้หรือไม่
อืมใช่
ใช่ไหม หาไม่ได้เพราะอย่างนั้นจะไปกินมันจะไปขายมันอยู่อย่างนี้แหละมันมีความสุขถ้าน้ำหลากออกมา มันออกจากบ่อ พี่น้องชาวบ้านข้างๆบ้านเนี่ยเขาหากินเนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นทาน อย่างเงี้ย
แล้วเคยน้ำหลากออกไปยังฮะ
ก็มีเคยน้ำหลากมีคนมาดักปลาแล้วชาวบ้านมาดักได้ก็เป็นทานเราก็ไปบอกเขาว่าเฮ้ยปลาน้ำท่วมบ่อแล้วปลาจะออกก็ให้เขามาเอาใช่ไหม
ถึงไม่บอกเขาก็มาเอา
เขามาเอา
ยังไงก็บอกไว้ก็ดีกว่า
ถ้าไม่บอกเขาก็มาเอาเพราะน้ำหลากออกทุ่งนาอย่างเงี้ยก็ดัก มันกลายเป็นภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันแบบจับต้องได้อะ
บ่อนี้ กำนันขุดขึ้นมาเพื่อเก็บน้ำไว้สำรองไว้ใช้ในพื้นที่ ของกำนัน
คนทุกคนก็ถามเหมือนครูออสว่าพอเห็นมีน้ำแล้วก็มีแอ่งอย่างนี้ก็คิดว่าบ่อปลา แต่นี่คือภูมิปัญญาที่ยกน้ำขึ้นเหนือพื้นดินเดี๋ยวครูออสต้องดู ให้มันจบแล้วครูออสจะรู้อ๋อกำนัน ยกน้ำขึ้นไว้ข้างบนได้ยังไงเก็บน้ำหน้าฝนไว้ใช้ในยามแล้งได้อย่างไรน้ำที่แรมโบ้ยืนอยู่เนี่ยจะสูงกว่าพื้นนา180
ครับ
เซน
อยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยนาอยู่ที่บ้านเมื่อวานน่ะบ้านที่สร้างนะ จะสูงกว่าพื้นนาเพราะฉะนั้นผมใช้น้ำไปทำนาแค่เปิดกระเบื้องแผ่นเดียวอ่ะ
อย่างนี้
ไม่ต้องใช้เครื่องสูบ
โอ้
ต้อง
ออโต้เลย
ดูลักษณะความลาดเอียงของพื้นที่ก่อนหรือเปล่าครับ
ถูกต้องถูกต้องต้องศึกษาภูมิประเทศของที่ของเราที่ของผมมีความยาวประมาณ420เมตร เนี่ยตั้งแต่หัวจดท้ายถึงนาเนี่ย420เมตร420เมตรที่มันมีความลาดเอียงอยู่1เซนต่อ1เมตรเท่ากับมันมีความลาดเอียงอยู่400เมตร
1 ต่อ 100
1 ต่อ 100
แล้วสำรวจยังไงฮะว่าตรงไหนลาดเอียงยังไง
โอ้ก็ภูมิปัญญาคนไทยฉลาดจะตาย
ดูทิศทางน้ำไหล
ทิศทางน้ำไหลดูตะวันดูน้ำดูฟ้าดูลม ดูแผ่นดินประกอบกันแล้วถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ไปซื้อสายยาง
ประกอบกัน
<laughs> น้ำมาสักเส้นหาระดับจบเลยไม่ต้องพึ่งอะไรเลย
อ๋อระดับสูงต่ำ
ปักเสาปักถ่ายระดับ
ปากเสาถ่ายระดับเหมือนกับทำหนำทำบ้านและทุกคนทำได้หมดทั้งประเทศ
อ๋อ
ไม่ต้องใช้กล้อง survey ครับ
ไม่ต้องวุ่นวายให้ยุ่งยากอะไรเลยทำได้หมดง่ายนิดเดียว
บ่อขนาดนี้ใช้พื้นที่ขนาดไหนครับ
บอกขนาดนี้ก็ตอบได้ตรงๆว่าใช้พื้นที่ขนาดนี้แหละ
พื้นที่เก็บน้ำ พื้นที่ส่งน้ำเนี่ย
<laughs> พื้นที่ส่งน้ำก็อยู่ ตามธรรมชาติไง เพราะเราไม่สามารถ
ทำอะไรมันก็จะมารวมหมดเลย
ฝนตกปั๊บมันก็มาอันนี้คือตุ่มนั่นเองตุ่มเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในยามแล้งแค่นั้นเอง เพราะถ้าเราทำปริมาณเก็บน้ำไว้เยอะเราก็ได้ใช้เยอะแต่ต้องคิดให้หนักว่า อย่านะ อย่าปิดไว้อย่างเดียวนะน้ำนะปิดไว้อย่างเดียวพังนะเพราะงั้นต้องมีทางระบายให้เขาออกเรียกบายพาส มันต้องมีทางบายพาส ได้เก็บไว้ในสิ่งที่เราต้องการเราไม่ต้องการต้องปล่อยให้เข้าไปตามธรรมชาติน้ำมีคุณอนันต์และมีโทษมหันต์เหมือนกันเพราะงั้นผมจะทำทางบายพาสไว้เดี๋ยวลองไปดูดิ
บายพาสบ่อยไหมครับ
ให้มันล้นน้ำมันล้นใช่ไหม
ก็ ทุกครั้งที่ฝนตก
อ๋อ
ต้องล้น
นี่คือฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริ 100%
แล้วปกติกำนันใช้น้ำนี้ไหมครับ
ทุกอย่างที่ต้องใช้เนี่ยน้ำถ้าเก็บน้ำอย่างนี้เรียกว่าธนาคารน้ำคนที่ได้ใช้ก็บ่อน้ำตื้นข้างๆบ้านได้ใช้หมด น้ำก็จะซึมผ่านเครื่องกรองไป
อ๋อ
นึกออกไหมครับ
ครับ ก็คือมันก็ซึมไปตามดิน
ซึมไปตามดิน
อืม
ก็คือเป็นสต็อกน้ำอยู่ที่สูง
เนี่ย
เพราะนั้นใครจะขุดบ่อน้ำซึมข้างๆบ้านก็
ก็มีหมด
ก็เอาน้ำนี้ไป
มี
เราก็ส่งท่อไปให้ใต้ดิน
ส่งท่อไปให้ใต้ดินท่อธรรมชาติของแม่พระธรณี
ครับ
สุดยอดเลยโอ้โห ท่อใต้ดิน
ลองไปดูไหมลองไปดูฝายชะลอน้ำ
ไปดูเรื่องน้ำ
เดินไปดูเรื่องน้ำ
บ่อนี้กิน
ครับ
ทำไมนี่เหมือนพระบิณฑบาตได้มาเลยเนี่ย
<coughs>
เอามาได้ไงครับเนี่ย
อันนี้ไปฝั่งนู้นเลยไหมฮะ
ไม่ฝั่งนี้แหละ
โยนแล้วฮะอาจารย์
ยังไม่พอกินเลยอาจารย์โยนไหมฮะ
ฝั่งนั้นแม่บ้านเขาให้ ก็เลย
เอาเลยจะถ่ายเอง
อาจารย์เตรียมโยน
เดี๋ยวดูวิธีนะครับวิธีการโยน
เนี่ยตรงนั้นแหละ
แล้วลำโบก็จะโดดตามลงไปปะ ไม่โดด
เอาหลบหน่อยกล้องจะถ่ายปลา อ่ะมันหนีไปนู่น
หมดอิ่มแล้วมึง
แล้วปลานี่มันเป็นปลาฝรั่งหรือเปล่าเนี่ย
มา
มาแล้วแล้ว
ปลานี้เป็นปลาที่ชอบเศษอาหารทุกอย่าง
มีขนมปังกินแซนด์วิช
มีขนมปังมีแซนด์วิช
มันเล่นเป็นก้อนเลยครับ
โอ้ตัวมันตัวหนึ่งเท่าไหร่สัก15 กิโลได้ป่ะเนี่ย
ก็ประมาณ 5-6 กิโล10 กิโลถึง
แล้วนี่ต้นไม้ยังขึ้นเลยฮะ เขากลับมาขึ้นใหม่นะฮะ
ไอ้แลมโบ้มึงระวังนะตะภาพนะตัวเท่านี้
นะฮะ
ตะภาพตัวเท่านี้กินเป็ดเป็นเป็ด
โอ้โห
บาบารีอ่ะ
กินเป็ดเป็น
กินเป็ด
เป็ดลงไปกินหมดแหละ
อ๋อถ้าลอยๆนี้ซัดเรียบ
ซัดเลยมันเกาะคอก่อนกัดท้องล้วงตูด <laughs> ตาย
เหรอ แล้วมันไม่กินปลานะแต่ภาพ
เหมือนว่าว่ายไม่ทัน
ก็มันธรรมชาติอ่ะมันก็กินกันบ้างกันไม่รู้แต่
แล้วถ้าใครเผลอนะ
แล้วแต่ถึงวาระ <laughs> สุดท้ายก็เสร็จ
เลี้ยงแบบในกระถางแค่นี้เองใช่ไหมครับ
ก็แค่นี้ครับ
แล้วก็ ที่ลูก พวกนี้เป็นลูกอะไรครับ
EM บอล
EM บอลเอามาวางทดแทนปุ๋ยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทดแทนปุ๋ยเลย
อ๋อเป็นแนวคิดใหม่เนี่ยแต่ก่อนเอาไปใส่น้ำ
แล้ว รอให้สลายเอง แล้วเราก็ให้น้ำผ่าน
ทุกอย่างครบวงจรที่นี่ ผมพูดแม่บ้านทำ <laughs> แม่บ้านทำทุกอย่างนี่แม่บ้านเลี้ยงอันนี้
กี่ปีแล้วครับ
2 ปีได้ไหมแม่ เนี่ยพริกหนึ่งต้นเลย
ไม่ตัดแต่งกิ่งเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันอย่าไปยุ่งมันเนี่ยอย่างนี้ดูแลอย่างดี
เผ็ดนะครับเมื่อวานกิน
2 ปีลองดูดิชิมดูเผ็ดทุกเม็ดแล้วก็
เผ็ดทุกเม็ด
ธรรมชาติของพริกต้องอยู่
เผ็ดทุกเม็ดครับ
มีแดดส่วนหนึ่ง หรือเปล่าครับ
ในร่มก็มี
เนี่ยธรรมชาตินี่ธรรมชาติ
อ๋อ
แล้วสิ่งที่ใครจะปลูกได้2 ปีกว่าล่ะ
ผมปลูกได้ปีเดียว
เนี่ยผมสูง180 เซน183 เซนเนี่ย มีความสูง183 เซนผม เพราะงั้น นี่คือตัวชี้วัดชนิดหนึ่งว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหน
รอบๆอาณาเขตของบ้านของกำนัน มีต้นไม้ ที่ไม่รู้จักบ้างไหมครับ
รู้จักทุกต้น
ทุกต้น
ทุกต้น
พื้นที่เดิมของตรงนี้เป็นอะไรครับ
เป็นที่นา
เป็นที่นาหมายถึงว่าเป็นที่นาเก่า หรือเป็นที่
ก็
นาเดิม
นาที่เขา
เป็นที่นาเดิมนาเดิมนาเดิมเดิม
บ้านนาเดิม
เลิกทำแล้วหรือเปล่าครับหรือว่าเขายังทำอยู่แล้ว
บ้านบรรพบุรุษ ของปู่ย่าตายาย
ก็เป็นที่พลุที่นาที่สวนปะปนกันอ่ะที่เลี้ยงควายสมัยก่อนควายฝูงเยอะ
เขาใช้สารเคมีในการปลูกไหมครับหรือไม่รู้
ก็มีนะเมื่อก่อนมีนะแต่เดี๋ยวนี้ในสวนไม่มี
อ๋อคือปัจจุบันของที่นี่จะใช้ ปลอดสารพิษ
นี่ไงนี่ไงนี่
อ่า
นี่ไงนี่ไง
องค์ประกอบหลักคือลู
นี่
ก EM
คิดดูของเรา4 เม็ดโลอ่ะปุ๋ย <laughs> 4 เม็ดโลอ่ะ
สู ตรของกำนันที่ทำ EM เนี่ยเหมือ
คิดได้ไงเนี่ยเอาปุ๋ยก้อนขนาดนี้เนาะ
นกับสูตรของคนอื่นไหมครับ หรือว่าแตกต่าง
ของผมไม่รู้จะเหมือนกับของคนอื่นหรือเปล่าหรือของคนอื่นจะเหมือนกับของผมหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าทำใส่ต้นไม้อย่างนี้ในก้อนนี้จะมี1ขี้วัว
ขี้วัวสดเหรอฮะ
ขี้วัวแห้ง
ปุ๋ยคอก
1ขี้วัว2ขี้ไก่3ขี้หมู4น้ำหมักเศษอาหาร5รำ6ดินเหนียวเพื่อตัวประสาน
สัดส่วนโดยประมาณยังไงฮะ
เท่าๆครับลองดูได้ว่าไม่ต้องไปวัดไม่ต้องไปตวงไม่ต้องไปชั่งเอาขยำหมดให้เปียกแล้วไปให้ปั้นเป็นก้อนอย่างนี้
1 ต่อ 1
ไม่ต้องไปซีเรียส
ได้ อย่าไปซีเรียส
อย่าไปซีเรียส
ขึ้นรูปได้จบ แล้วที่เหลือก็ผึ่งลม
<laughs> ก็เนี่ยวางไว้ตามเรื่องตามราวของมันมันก็เป็นไป
ดูดิมันจะมีไอ้ไลเคนอะไรเคนอะไรลาเขียวๆขึ้น
ลา อ๋อ
มันมีชีวิตแล้วเนี่ย
ก็อย่างเงี้ย เวลาย่อยสลายมันก็ย่อยสลายอย่างนี้
อ๋อมันค่อยๆลงไปเรื่อยๆ
ใช่ไหม4 เม็ดกิโลนึง
ไม่ต้องใช้เครื่องปั้นเม็ด
<laughs> ไม่รู้ <laughs> เนี่ย
ปั้นมือ
มือปั้น แล้วพอเราปั้นชำนาญนะมันจะเป๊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 ะเลย
ขนาดเท่ากัน
ตาก็ไม่ดูคุยไปเรื่อย
ดูทีวีไปด้วย
<laughs> ดูทีวีไปด้วยปั้นไปด้วย ลองดูดีคุณออสเอาไว้ที่กรุงเทพผมมีสักประมาณ 200,000 เม็ดในตอนนี้
เดี๋ยวต้องมีคนส่งฮะ
เม็ดละ2 บาท
เอาครับอย่างนั้นเอา
โอ้ยให้ฟรียังได้เลย
ไม่ใช่มูลค่าเม็ดละ2 บาทกัน
โอ้ย2 บาทนะเยอะ
ต่อเลยครับ
ครับอันนี้เวลาน้ำล้น อันนี้ระบายน้ำล่าง
ใช้ขวดเลยเหรอครับ
อ่ะเนี่ย
โอ้
ระบายน้ำล่าง
ภูมิปัญญากำนันครับ
นี่ระบายน้ำล่างท่อนี้ท่อระบายน้ำล่างถ้าเกิดว่าฝนตกมากน้ำเต็มปั๊บ น้ำจะเก็บกักไว้ เตี้ยกว่าไอ้เนี้ย10 เซนเตี้ยกว่าพื้นที่เรานั่งเนี่ยเรียกว่ามุมกินกาแฟมุมสวรรค์ตอนเช้าหอมเช้าเย็นมืด
อ๋อ อย่างนั้นนั่นคือบ่อบน
เหมือนล่างสิ
บ่อล่างเหรอฮะ
อันนี้บน
อันนั้นล่าง อันนี้บนดูดิสังเกตความสูงว่าน้ำบ่อเนี้ยสูงกว่าบ่อนู้น80 เซน
อ๋อเพียงแต่พื้นมันหลอกตา
ไม่หลอกตาระดับเลย
ใช่ไหม ระดับเหรอฮะ
ดูอันนี้แหละอันนี้สูง
ระดับเลย
อ๋อโอเค ก็คือตรงนี้เป็นบ่อทางน้ำล้น
เนี่ยทางน้ำล้น
ทางน้ำล้น
บ่อสวรรค์ชั้น7
เนี่ย
ล้นเราจะไปไหลไป
ไปชั้น
ครับ
ตรงนู้น
ถ้าฝนตกก็มีน้ำตกให้ฟังจอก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 นอนสบายกว่านี้อีก
มันก็ไหลที่นี่ทำไมต้องทำท่อเอียงขึ้นครับ
ทำท่อยังขึ้นเพื่อระบายน้ำล่างอะครับ
ไม่ให้อะไรเสร็จสวะมันมา
มันให้ระบายเผื่อน้ำมันเสียมีตกตะกอนอะไรมันจะระบายทางท่อล่างไอ้ท่อนี้ผมจะฝังไว้ประมาณตรงกลางๆอะครับ
อ๋อฝังไม่ตรงกลางเลยนะ
ครับผม
แล้วปลายท่อที่เปิดขึ้นเนี่ยเปิดขึ้นอยู่ในน้ำหรือว่ายังฝังอยู่
อยู่ระดับพื้นเนี่ย
เสมอหน้าดิน
แต่เหมือนหน้าดินเรียกว่าน้ำล่าง
น้ำล่าง
อ๋อน้ำล่าง
ว่าอยู่ข้างล่าง
แล้วต้องมีตัวอะไรไปกันไหมฮะปากท่อ
ก้นสระ
ไม่ต้องเนี่ยอุดกับขวดนี่ไง
ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งที่จมอยู่ในน้ำ
ไม่ต้องเพราะมัน
อ๋อระบายน้ำล่าง
ปล่อยโล่งเลย
หรือแรงดันของน้ำมัน
ก็คือ มันก็น้ำล้างมันเก่าแล้ว
อ๋อมันก็ไหลขึ้นมา
ใช่เวลาฝนตกปั๊บน้ำจะล้นมาทางโน้นใช่ป่ะ น้ำขนาดนี้มันก็สูงขึ้นเพราะจะมีแรงกดโดยธรรมชาติ
ครับ
มันก็ ดันข้างล่าง
ดัน
ข้างล่างออกก่อน
น้ำแรงน้ำสูงแรงดันมาก
น้ำใหม่ก็มาดันน้ำล่างมา
ถูกต้อง
เปลี่ยนน้ำเลย
ก็
ถ่ายน้ำในบ่อ
โอ
ถือโอกาสเลย
้ดีครับ
ไม่ปกติถ้าไม่งั้นแล้วก็น้ำบนก็ออก
ถูกต้องรอให้น้ำล้น
น้ำบนให้มันอยู่ชมบ่อหน่อยหนึ่ง
อืม
ก็เปลี่ยน
ให้มันอยู่ชมบ่อสักครั้งหนึ่งก่อนให้น้ำล้าง
นะเปลี่ยน อันนี้ข้างปลายก็แยกนู้นจุดนี้จุดหนึ่ง
คิดได้ไงระบายน้ำล่าง
ถ่ายน้ำ
ก็ทำ
ถ่ายน้ำใช่
ตอนนี้บ่อที่ดูตะกี้นี้ที่พูดถึงเรื่องฝายน้ำล้น เอ้ยไม่ใช่
เรื่องธนาคารน้ำ
ไอ้ที่น้ำที่ว่าดันจากข้างล่างจากตรงนู้นจากตรงนี้1.20 เมตร
โดยประมาณ
โดยประมาณ
แต่ความจริงเนี่ยมันจะอยู่ที่1.50 เมตรถึง1.70 เมตร เซน
ครับ
เพราะงั้นลองดูถ้าไม่จัดการเรื่องฝายชะลอน้ำที่เหมือนกับพระเจ้าอยู่หัวคิดเนี่ยใช่ไหม ฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริทำเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด
ตรงนั้นก็จะไม่มีน้ำเลย
ตรงนั้นก็จะมีอากาศทั้งหมด
อืม
ใช่ไหม1.50 เมตรคุณมีชีวิตอะไรมีอากาศน้ำไม่มีใช้แต่ถ้าทำอย่างเงี้ย เอากระสอบเก่าๆใส่ทรายเก่าๆวางไว้ทำวันเดียว
บิ๊กแบ็กไม่มีนะครับ
เสร็จ ไม่อยากพูดลงไปอ่ะ <laughs> ต้องมีตังค์แล้วอย่างนั้นถึงจะทำได้ <laughs> มันก็ลำบาก
แล้ว ถ้าไม่ใช้ทรายใช้อย่างอื่นได้ไหมฮะ
<laughs> ได้ครับวัสดุยังไงก็ได้ที่กั้นน้ำไม่ให้มันออกอ่ะดินเหนียวหิน ใบไม้
ก็เรียกว่าอะไรในพื้นที่ที่กั้นน้ำได้เอาหมด
ครับแต่บ้านผมมันเป็นดินทรายผมก็ ขุดด้านหน้ามาใส่กระสอบแล้วมาวางไว้ตรงนี้เทิน
ครับ
คุณพองดูว่าผมทำยังไงยกน้ำขึ้นได้
ครับ
ถ้าอย่างนี้ผมเชื่อว่า อาจารย์พงศ์ต้องคิดว่าผมต้องใช้เครื่องสูบน้ำขึ้นไปใส่ใช่ปะ
ใช่
ใช่ไหมเพราะอย่างอื่นไม่มีเอาน้ำจากข้างล่างขึ้นข้างบนได้ยังไงมันอุตริมนุษย์เกินไปลองไปดูวิธีการจัดการ
จากเดิมที่เป็นทุ่งนาจนปัจจุบันเป็นพื้นที่แบบนี้เนี่ยใช้เวลากี่ปีครับ
แปลงนี้ประมาณ14 ปี12 ปีเศษๆระวังตะปูนะ นี่ดู นี่มั่นคงยั่งยืนรวยเบ็ดเสร็จ7 ชั่วโคตร
โอ้ อายุกี่ปีแล้วครับต้นนี้
6 ปีถึง7 ปี มั่งคั่งยั่งยืนรวยเบ็ดเสร็จ7ชั่วโคตร
มีคำตอบด้วยครับ
ต้นไม้ไง ต้นไม้ลูกหลานก็จะมีที่อยู่อาศัยอย่างแน่นอนอย่างมั่นคง
สร้างบ้านได้
สร้างบ้านได้
บ้านที่สร้างแล้ว
นี่ไง ทุกอย่างเก็บหมดทุกอนู เห็นไหม นี่ เนี่ยน่าแรง ลองดูเมื่อกี้ครูพงษ์ยืนอยู่ตรงโน้นลองไปยืนในท่อบ่อน้ำ ลึกเท่าไหร่นะที่ประเมิน1.20 เมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ความจริง1.50 เมตร และถ้าดูตรงนี้อีก
ต่างระดับกันอีกครับอันนี้เห็นชัด
อันนี้สูงกว่าตรงนู้น นิดนึง
สูงกว่าตรงนี้นิดหนึ่ง ลองนึกถึงสภาพดิ ถ้าสมมุติว่าผมไม่กั้นตรงนี้ไว้เนี่ย ฝนมาเนี่ย
มันความเร็วมันจะสูง
ความเร็วก็สูง
อ๋อชะด้านข้างไปด้วย
ก็นี่ไง แรงและเร็ว ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันพอน้ำมันเอ่อขึ้นมาเนี่ย
ยกตรงนี้ขึ้นอีกชั้นหนึ่งด้วย
น้ำเอ่อขึ้นมาโน่นทางบายพาสเส้นเลือดเห็นไหม
มันยิงเข้านู่นเลย
ยิงเข้าโน้นเลย
อันนี้ใช่ไหมฮะบอก
นี่ที่ดับเบิลเอาเบื้องปิด ไม่อยากให้นั่นมีเศษกระเบื้องแผ่นหนึ่ง ไม่กระเบื้องแผ่นใหญ่อะดับเบิล
แบบบนใช่ไหม
บนที่ตีนยืน
นั่นแหละ อยากไม่อยากให้น้ำเข้าไปเอาเบื้องแผ่นนั้นปิดปากท่อ
ประตูน้ำอัตโนมัติ
นั่นนะ
มือ
ปิดเลยปิดเลยปิดได้
เก็บเลย
วาล์วตัวนี้แพงนะเนี่ย
นี่อะครับบอลวาล์วใช้แรงโน้มถ่วงของน้ำเนี่ย
อัดตัวเอง
ไปอัดตัวเองน้ำไม่ไหลเข้าบ่อ เพราะงั้นผมต้องการน้ำเฉพาะที่ผมต้องการเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าฝนตกเยอะเนี่ยต้องลงมาหน่อย ออกแรงกันหน่อย มาเอากระสอบทรายออก ฝนตกมากเอาออกเยอะ ฝนตก ไม่เยอะเอาออกน้อยๆให้มันพอดีกับที่เราต้องการเพราะงั้นนี่คือต้องมาออกกำลังกาย
อย่างนั้นถ้าเผื่อว่าน้ำมาเยอะตรงนี้ก็จะมีระดับน้ำที่สูงมาก
ก็สูงล้นไง
ประมา
ล้น
ณเมตร ประมาณเมตรหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็ถ้าล้นก็ล้นน้อยๆก็จะไหลไปเรื่อยๆ
ก็ลดไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าฝนตกเยอะเนี่ยดูปริมาณน้ำฝนถ้าปริมาณน้ำฝนเยอะเราก็ต้องทำให้มันพังนี่คือฝายชะลอน้ำที่ต้องพัง
ก่อนที่มันจะพังเอง
ถ้าไม่งั้นสวนชาวบ้านก็พังหมด
ครับ
น้ำมันก็จะบ่าน้ำก็เป็น คุณอนันต์ไงแต่โทษของมัน
มันมีพลัง ทำลาย
มันก็มหันต์เหมือนกันเพราะนี่คือการจัดการ อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็ ไม่มีอะไรมาแลกได้
แล้วก็เราก็ไม่เสียหาย
ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
การจัดสรรพื้นที่ไว้เป็นธนาคารน้ำของกำนันใช้พื้นที่ขนาดไหนฮะถ้ารวม
ผมมีหน้าที่บ่อน้ำทั้งหมด6 ไร่
ฝายน้ำด้วย
6 ไร่
6 ไร่
ใน21ไร่ผมมีน้ำ6 ไร่ เพราะผม เขียว ทั้งปีอ่ะ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงไม่รู้จักน้ำแรงมีหรือเปล่า ไม่รู้จักน้ำท่วมมีหรือเปล่า
หน้าแรงนะท่วมไม่มี
ไม่รู้
มีแต่พอดี
มีแต่บดี
โอ้
วงนี้เอาไว้ทำอะไรฮะ
อันนี้ถ้ามันลึกลงไปจริงๆนะเตรียมการไว้ลงไป2 เมตร ขุดลงไป2 เมตรเตรียมการไว้ถ้า มันแล้งจริงๆก็เอาเครื่องมาดูดน้ำซับเนี่ยไปใช้
อ๋อเพราะตำแหน่งนี้จะลึกกว่าที่อื่น
ที่อื่นลึก2 เมตรจะมีน้ำซับเก็บไปอีกถ้าเป็นเงินก็เงินใต้หมอนน่ะ
เป็นจุดๆไว้ทำไว้
เป็นเงินใต้หมอนน่ะ เนี่ยทำอย่างเงี้ยเข้าวงจรแล้วทีนี้เราเดินไปดูเรื่องน้ำเมื่อเราไปฝั่งนี้ผมเอาน้ำทำนาได้อย่างไร
ครับผมเชิญเลยครับ
คุณลองจำนะ จำสภาพนี้ที่มันสูงที่สุดมุมนี้มุมสวนผมสูงที่สุด4 เมตรและการจัดการลดหลั่นลงไปมีฝาย3 4 ตัว
ครับ
4 ตัวแล้วมีทางบายพาสเข้าไปธนาคารน้ำบ่อที่1ลงไปบ่อที่ให้อาหารปลาบ่อที่ 2เดินลงสุดเอาน้ำเข้านายังไงไปดูนี่ขนาดหน้าแล้งยังมีน้ำไหลไปดู
ครับ
กี่ปีครับต้นนี้
12 ปีครับปลูกวันเดียว ปลูกปาล์มทั้งหมดนี้เสร็จวันเดียว เพื่อนมาช่วย พูดเรื่องน้ำเรื่องอะไร
พูดเรื่อง อะไรก็ได้ครับเดี๋ยวไปเสริมทีหลัง
รอบๆนี้เลยฮะ
อ๋อ ก็ปาล์มแปลงแรกอะผมมีประมาณ30 ปีที่แล้วอะครับเป็นคนต้นๆของ หลังสวนอะแต่อยู่อีกแปลงห่างจากนี้แปลงแรก ฝั่งนี้ก็จะมีกระท้อนมีฝรั่งมีชมพู่
บอนด้วย
ทุกอย่าง
กำนันเลี้ยงผึ้งด้วยเหรอครับ
มีครับ
เลี้ยงเพื่อให้มันผสมเกสรเหรอครับ
<laughs> เลี้ยงไว้เพื่อให้มันเลี้ยงเราอ่ะ <laughs> ต้องการน้ำผึ้งผัก น้ำหมักยอหมอเพชรอย่างเงี้ยพอใส่น้ำผึ้งเจ๋งเลยเดี๋ยวลองไปชิมดู
ทำไมกำนันถึงวางห่างๆกันนะฮะ
รังผึ้งเหรอฮะ
มันไม่ใช่คอนโดอ่ะถ้าคอนโดก็ต้องวางถี่ๆเป็นชั้นๆ วันนี้มันเรื่องของธรรมชาติห่างกันก็ไม่เป็นไร
เป็นธรรมชาติของมันจะห่างอยู่
แล้วผึ้งมันมีโอกาสย้ายรังไหมครับ
ก็มี มันมีโอกาสย้ายถิ่นฐานแต่ว่านานถ้ามัน เพิ่งจะย้ายต่อเมื่อมันไม่มีเกสรดอกไม้
ในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ในพื้นที่
ถ้ามีมันก็อยู่ตลอด
ถ้ามีมันก็อยู่ตลอดไม่เป็น
ไม่ย้าย
ไม่ย้าย
แล้วน้ำหวานเราเลยไปแบ่งมาเรื่อยๆได้
ถ้าเราแบ่งเรื่อยๆแบ่งกันกินเนี่ยมันเลี้ยงเราไอ้คนน่ะเสือกบอกว่าเราเลี้ยงผึ้งผึ้งอะมาเลี้ยงเรา
ขอมันมา
ขอมันมาแย่งมันกิน เมื่อคืนมันมืดเหรอ พลังงานธรรมชาติไม่มีวันหมด
อ๋อ
ตัดแต่งกิ่งทุกวันใช้ทุกวันใช้ไปเถอะ <laughs> นี่คือที่มาของรวยเบ็ดเสร็จเจ็ดเจ้าโคตรที่ว่ามันเฉลยเมื่อไหร่ก็จะเฉลยไปเรื่อยๆ
ครับผม อะไรตามรายทาง
<laughs> ตามรายทาง
บ้านหลังนี้
ใช้เองไงต้นกฐินเทพามีอายุ6 ปี เนี่ยใช้ต้นไม้ไป17 ต้น
ปลูกต้นกฐิน17ต้น
17 ต้นบ้านอยู่ขนาดนี้อายุ6 ปี
รวมเสาค้ำด้วยไหมครับ
ไม่ได้รวมเสาค้ำเสาค้ำไม้เคี่ยม ไม้กั้นไม้พื้นทุกชิ้นกฐินเทพาหมด
เลื่อยเองผ่าเองหมด
ทุกอย่างทำเองครบวงจร
ตากเอง
บ้านในลักษณะนี้ต้องปรับพื้นที่ไหมครับ
ไม่ต้องครับ
พื้นที่ธรรมดานี้แล้วก็เทปูนคอนกรีตลงได้เลย
ได้เลย ไม่มีเสาเข็มวางไว้กับพื้นดินเฉยๆเทพื้นหนา5 เซน ไม่มี
กี่วันเสร็จครับ รวมตั้งแต่ทำฐานราก
2 คน 1 เดือนอ่ะ
2 คน 1 เดือน
2 คน 1 เดือนจากทุกอย่าง แต่ทีมหาไม้ต้องไปจัดการมานะครับมัน
ถุงนี่อะฮะ
เบื้องกระเบื้องกระเบื้อง ยกขึ้นมาเลยยกถุงขึ้นมาด้วย
ประตูน้ำพระอินทร์เหรอ
นี่น่าแรงนะ
เดี๋ยวน้ำก็จะไหลไปนา
ไหลไป ทางนู้น น้ำไหลแล้วฮะ
เห็นไหมถ้าเก็บอย่างนี้เนี่ย ถ้าเก็บน้ำมาอย่างนี้นี่ขนาดหน้าแล้งนะเขายังมีน้ำให้ใช้อ่ะ ยังเหลือ ออกยัง
ออกแล้วออกใช่ไหมฮะ
ท่อธรรมดา
กว้างประมาณ
6 นิ้ว
6 นิ้วเองเหรอฮะ
ครับ
หมายถึงข้างในใช่ไหมฮะ6 นิ้ว
ก็ครับ6 นิ้วข้างใน
ลำรางที่ทำเป็นลำรางของน้ำนี่กว้างโดยประมาณ2 เมตรใช่ไหมฮะ หรือว่าแล้วแต่ชั้น
แล้วแต่
แล้วลึกก็แล้วแต่ชั้น
ก็นี่ไง มันต้องให้ตื้นตื้นมันจะมีผักอื่นขึ้นมีบอลไม่เป็นอาหารเราอีก
อ๋อก็คือเราทำเพื่อให้มีต้นไม้ไว้เป็นอาหารด้วย
ไม่ใช่ นอกเหนือใช่ถูกต้องมันเป็นอาหารด้วยแต่มันเป็นเครื่องกรองน้ำที่มีชีวิตและจิตวิญญาณ
ยังไงครับ
กองน้ำ
เครื่องกรองน้ำที่มีชีวิตและจิตวิญญาณสามารถดื่มได้คุณเดินมาตรงนั้นคุณเห็นผักกระเฉดไหม
ครับผม
เห็นผักกระเฉดผักกระเฉดจำกัดให้อยู่ดีเป็นเครื่องกรองน้ำชนิดที่หนึ่ง
ใช่ครับ
ยอดเราไปเด็ดได้คนกินได้รากอ่อนปลาเล็กปลาน้อยอาศัยได้
ใช่ครับ เป็นที่หลบภัยของปลาน้อย
เป็นที่หลบภัยของปลาและก็เป็นอาหารของปลากินพืชใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ถ้าใช่นี่ก็คือระบบนิเวศนั่นเอง ใช่ไหมขอบอก็ต้องให้รกเนี่ยจะเป็นกรอง อะไรก็แล้วแต่นี่จะเป็นเครื่องกรองธรรมชาติทั้งสิ้นหญ้าปล้องทุกอย่าง
ระบบกรองน้ำ
ฉะนั้น ระบบกรองน้ำ ที่พิเศษที่สุด เสร็จ ตัวซับเคมีทั้งหลายก็คือ บอนไง
ครับ
ยอดบอนก็ไปกินแกงได้อีก
ครับ
นี่ ก็เนี่ยพอมีพออยู่พอกินพอใช้พอสุขพอร่มเย็น อย่างเงี้ย
ครับ
ง่ายๆแล้วเรายังมีป่าไว้เที่ยว <laughs> ไปเดี๋ยวเที่ยวป่ากัน ก็2 ไร่อะครับทำนา2 ไร่ พอกิน เห <laughs> ลือกินเยอะแยะ <laughs> เนี่ยข้าวที่เรากินเนี่ยแต่ว่าที่กินไม่ทันไม่กินมันกินแข่งกับมอดอ่ะเดี๋ยวลองไปดูมอดที่ข้าว <laughs> เพียบเลย
ต้องมี
มันต้องรีบผมไว้อย่างนี้
เป็นป่าเดิม
เนี่ยป่าเดิมเลยครับ อันนี้พิลังกาสาที่ขึ้นตามป่าโดยธรรมชาติ
อันนี้พลังงานธรรมชาติ
ครับ อันนี้เป็นป่าเดิมเลย
คืออนุรักษ์ไว้เลยเนี่ย
ก็อยู่อย่างนี้ให้มันอยู่ไว้ทำบุญกับนกกับหนูกับไก่ป่ากับสิงสารสัตว์ทั้งหลาย ก็เชิญตามอัธยาศัยแต่สิ่งสำคัญเราได้ใช้ไม้ไผ่
อ๋อจะสร้างอะไรก็เอาไป
ก็เอาไปใช้ดิใช้มาทำบันไดขึ้นบ้าน
ขอไม่ไผ่หน่อย
ใช่ไหมคนก็ได้มาใช้ แต่ที่เรา ไม่ได้จนรวยกับสีไร่นี้แล้ว
มาขอมีคนมาขอด้วย
ไม่ต้องขอหรอก
เอาไปเลย
เชิญตามอัธยาศัย
เชิญเลย
แต่สำนึกอะจิตสำนึก
ครับ
ตรงอื่นมันไม่มีมันมีเฉพาะที่นี่ พอมีเฉพาะที่นี่ก็คือภายใต้จิตสำนึกเฮ้ยไปเอาของลุงเฟสหน่อยวะ ขอไม้ไผ่ลุงเฟสสักลำวะอย่างเงี้ย มันไม่ขอก็ไม่เป็นไรแต่หนำซ้ำมันยังมีหน่อไม้ให้กินด้วย กระรอกไก่ป่ามีครบอาจารย์เนี่ย
วันนี้มันเหมือนเขาใหญ่เลยเนี่ย
ก็นี่ไง ฟังเสียงนะ
ครับเสียงมันเขาใหญ่
แต่มันหนาวด้วยนะ นี่หน่อไม้ <laughs> คนไม่ได้มาตัด
ที่นี่เวลา
มีหวายด้วยมั้ย
มีครับมีครบ
ที่นี่เวลาไอ้ อะไร ที่มันเสียงดังๆนะฮะ ปีก
จักจั่น
จักจั่น
จักรจันทร์
มีเยอะไหมฮะที่นี่
ก็มีไม่เยอะแต่เนี่ยคุณได้ยินเสียงไหม
พอดีพอดี
พอดีพอดีกำลังดีอ่ะ
มันจัดการกันเอง
อันนี้ก็ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย กูรับรองเองอ่ะ
ก็รอ
ก็กูรับรองเองเห็นไหมดูรากมันขึ้นดิ รากปาล์มดูขาวๆเห็นไหม
วิธีใส่ปุ๋ยของต้นปาล์มของที่นี่คือ วางทั้งถุงเหรอครับ วางเป็นกอง
ต้น เรามีสมบัติเยอะก็เนี่ยวางอย่างเงี้ยรอบโคน2 กระสอบ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหากินเอง
เทรอบโคน
เนี่ยแต่รอบเนี่ยดูร่องรอยเห็นไหม
มันขึ้นมาหากินเอง
ก็มาดูรากทุกอันทุกอันรากขาวก็จะขึ้น
วางดื้อๆไม่ต้องพรวนหรือเปล่าหรือต้องพรวนครับ
เห็นไหม ไม่วางดื้อๆอย่างนั้นแหละ
ดินมันดีแล้วไม่ต้องยุ่งเลย
ดินมันร่วนซุยอ่ะ ทั้งครับ
ปกติต้องรดน้ำไหมครับ
ก็ไม่ต้องอะครับถ้ามันไม่แรงจริงๆถ้าแรงจริงๆก็ช่วยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร มันมีครบอยู่แล้วอ่ะ นี่ไงผึ้ง <laughs> แลมโบ้กล้าจับไหม
พึ่งแหม
ครับ
ขอผ่าน
จำไงนี่ผมปลูกใช่ไหม อันนี้ผมปลูกฝั่งโน้นเขาไม่ปลูก ก็ไม่มี นะคนข้างๆบ้านเขาเชื่อว่า เขารอให้ เอาเงินจากขายปาล์มไปสร้างบ้าน ไปจ้างช่างสร้างบ้านไปซื้อปูนสร้างบ้าน แต่ผมคิดต่างกัน